นี่ละมันจะเถียงกันนี่แหละคลิปเจ็ดกับคลิปเก้านั่นน่ะอืมก็แล้วแต่มันอืม
กูก็ได้ยินสิบหกปู
แล้วแต่ตัวของโยมเนาะ อันนั้นของนักร้อง
โอ้นักร้องได้สิ
อืมเขาเป็นนักร้องเด้ออันนี้ของโยมเด้อคือหกนั่น
ทรงทรงพอสาธิตสิบเกต
ชงขาคืดน่ะคือเก๋ชงบักให้บักนึกนั่นน่ะ
ครับ
ชงกระโดดเราเด้อคือเกิดน่ะ
ทรงตะโดดแล้วบ่ปู
บ่หูเรื่องบ่เรื่อง
ครับ
โตข่าวบ่เรื่อง
สิได้กลับขึ้นมาบ่ล่ะ
ไปรื้อเบิ่งเด้อเรื่องเด้อคันบ่หูจักหยังน่ะ
คือทรงหน่อยแท้สิได้กลับขึ้นมาบ่ปู
ผู้ใดว่าหน่อยคลิปเกิดน่ะหลายกระจายเด้อคลิปเกิดพอหลายคือหยังนี่
ครับปู
มันเป็นหยังคือบ่ได้กลับมาบักนี่พ่อจองตัวไว้แล้ว
จองแล้วบ่ปู
อืม
ของแม่ครู่ตั้งหลาย
ว่างเงินไว้เรียบร้อยแล้วเด้อขาคือตายค่าคุณเด้อ
ตายค่าได้ติปู
ว่าตายค่ากันคุณเด้อเริ่ม
ครับ
ผูกมัดไว้คักแน่เด้อ
ผูกมัดไปแล้ว
อืมอืมให้บักเนื้อคลิปเกิดก็ยังว่า เออ บักโรดนี่มันพ่อกำกาให้มันชิบเก้า บ่ทันฟังเสียงเริ่ม
ครับปู
พอฟังเสียงเบิ่งก่อนว่าสิผ่านบ่ผ่านอยู่นี่อืมพอก็ได้ให้ยุยุแงะแงะนั่นน่ะให้คลิปเก้ายุยุแงะแงะอยู่หั่นอืมฟังเบิ่งเด้อเด้อ
สาธุ สาธุ
อืม